อัสสลามุอะลัยกุม วะเราะห์มะตุลลอฮ์ วะบะเราะกาตุฮ์ ร็อบบิชเราะห์ลี ศอดรี วะยัสซิรลี อัมรี วะฮลุลอุกดะตัมมินลิซานี ยัฟกอฮู กอลี ร็อบบิซิดนี อิลมา วัรซุกนี ฟะฮ์มา โอ้อัลลอฮ์ได้โปรดเพิ่มพูนความรู้และความเข้าใจให้แก่ฉันด้วยเถิด อามีน นะคะ ในวันนี้รายวิชาอิสลามศึกษานะคะ เราจะเรียนกันในเรื่องของห้องเรียนของเรานะคะ ตอนนี้เรายังไม่ได้มาใช้ห้องเรียนของเรา แต่เราก็ต้องศึกษาเรื่องนี้เอาไว้ก่อนนะคะ ในวิชาวันนี้นะคะ ก็คือเป็นวิชาอัคลากนะคะ อัคลากเนี่ยก็คือเป็นเรื่องเกี่ยวกับมารยาทนะคะ อัลลอฮ์เนี่ยสร้างเรามาให้มีคุณลักษณะที่ดีนะคะ มนุษย์เนี่ยเป็นสิ่งที่ประเสริฐมากที่อัลลอฮ์สร้างมานะคะ เพราะฉะนั้นเราจะต้องทำตัวของเราให้มีมารยาทที่ดี เหมือนที่อัลลอฮ์ได้สร้างเรามาในรูปลักษณะที่ดีนะคะ เพราะฉะนั้นเราจะต้องศึกษาวิชานี้นะคะ เพื่อให้เรามีมารยาทที่ดีอย่างที่อัลลอฮ์สั่งใช้นะคะ เราจะมาดูกันนะลูก ค่ะ เราขอขอบคุณอัลลอฮ์นะคะ ที่พระองค์ทรงโปรดประทานโอกาสให้เรานะคะ ได้เรียนศาสนา มีเด็กจำนวนมากนะคะ ซึ่งเขาเนี่ยไม่มีแม้กระทั่งสถานที่เรียนหนังสือนะคะ เหมือนเรานะคะ แต่เราเนี่ยอัลลอฮ์ให้นะคะว่าเรามีที่เรียนหนังสือนะคะ เราได้รับความโปรดปรานจากอัลลอฮ์ตะอาลามากๆเลยนะคะ ที่เราได้มีห้องเรียน มีเก้าอี้นะคะ มีโต๊ะ แล้วก็มีหนังสือนะคะ มีดินสอ มีอุปกรณ์การเรียนทุกอย่างเลยนะคะ แล้วก็มีคุณครูที่คอยสอนคอยดูแลเรานะคะ เราจะต้องสำนึกในบุญคุณและแสดงความเคารพต่อคุณครูของเราอยู่เสมอนะคะ และเราก็จะตั้งใจว่าเราจะเป็นมุสลิมที่ดีนะคะ วิชาอัคลากนี้จะสอนเรื่องมารยาทให้เรานะคะ ให้หนูตั้งใจนะคะ เรามาดูกันนะคะ ไปพร้อมๆกัน หนูสามารถเปิดหนังสือที่หน้า 117 นะคะ ตาซีเล่มสีเขียวเล่มใหญ่นะคะ 117 เปิดไปพร้อมๆกับคุณครูได้เลยนะคะ เรามาดูกันว่าสิ่งที่ควรทำในห้องเรียนนะคะ ข้อที่ 1 นะคะ เราต้องกล่าวสลามเมื่อเข้าห้องเรียนนะคะ ถ้าอินชาอัลลอฮ์ถ้าเราได้เข้าไปที่โรงเรียนเรียนนะคะ เราก็จะก่อนเข้าห้องเรียนเราก็ต้องกล่าวสลามขออนุญาตเข้าห้องเรียนนะคะ ข้อที่ 2 เรานั่งอยู่บนที่ของตัวเอง และขออนุญาตทุกครั้งที่จะลุกออกไปนะคะ เราจะนั่งอยู่ที่โต๊ะของตัวเองนะคะ และแต่ถ้าเราจะลุกไปไหนเนี่ยลุกได้นะคะ แต่เราต้องขออนุญาตก่อนนะคะ ไม่งั้นเราห้องเรียนของเราเนี่ยถ้าต่างคนต่างลุกเนี่ยมันก็จะเละเลยนะคะ ต่อมาข้อที่ 3 ลูกข้อที่ 3 เราไม่พูดคุยและไม่เล่นซุกซนในห้องเรียน นะคะ พูดคุยก็คือหมายถึงว่าเราคุยกับเพื่อน คุยแบบไม่ฟังคนอื่นเลยแบบนี้นะคะ หรือเล่นกับเพื่อนในห้องเรียนนะคะ อาจจะเกิดอันตรายได้นะคะ ต่อมาข้อที่ 4 ค่ะ ข้อที่ 4 เราทำงานด้วยความเป็นระเบียบ นะคะ ในห้องเรียนของเราเนี่ยก็จะมีการเรียนการสอนวิชาต่างๆ เราก็จะทำงานต่างๆนะคะ ด้วยความตั้งใจและเป็นระเบียบที่สุดนะคะ ข้อที่ 5 เราฟังเมื่อคุณครูอธิบายบทเรียน นะคะ ข้อนี้จำเป็นมากๆเลยนะคะ ถ้าหนูตั้งใจฟัง ตั้งใจเรียนในสิ่งที่คุณครูกำลังสอนเนี่ย นอกจากหนูจะไม่โดนคุณครูดุแล้วนะคะ หนูยัง จะทำให้หนูเนี่ย เข้าใจในบทเรียนแล้วก็เรียนเก่งขึ้นนะคะ ข้อนี้สำคัญมากๆเลยนะคะ ข้อที่ 6 ต่อค่ะ ข้อที่ 6 เราไม่ออกจากห้องเรียนโดยไม่ได้รับอนุญาต นะคะ ไม่ว่าเราจะออกไปไหน นะคะ ถ้ายังไม่ได้รับอนุญาตจากคุณครูนะคะ หนูอย่าออกนะคะ เพราะคุณครูไม่รู้ว่าหนูไปไหนนะคะ บางทีอาจจะออกไปข้างนอกไปเกิดอันตรายคุณครูก็ไม่รู้นะคะ เพราะฉะนั้นจะออกนอกห้องก็ต้องขออนุญาตนะคะ เรามาดูกันต่อในข้อที่ 7 นะคะ ข้อที่ 7 เนี่ย เขาบอกว่าเราไม่รับประทานสิ่งใดๆในห้องเรียน นะคะ ในที่นี้ก็คือขนมหรือน้ำนะคะ เพราะเราจะ อาจจะทำหกแล้วก็หรือเปื้อนโต๊ะเปื้อนหนังสือเปื้อนกระเป๋าเรานะคะ ถ้าเราจะ กินขนมกินน้ำนะคะ เราจะไปกินข้างนอกห้องเรียนนะคะ ข้อที่ 8 ค่ะ ข้อที่ 8 เราไม่ทำให้ห้องเรียนสกปรก นะคะ ไม่ว่าจะด้วยเศษขนม เศษขี้ดินสอนะคะ เราจะทิ้งลงถังขยะทั้งหมดนะคะ เราจะไม่ทำให้มันสกปรก เพราะว่าเราส่วนมากเนี่ยเราใช้ชีวิตอยู่ในห้องเรียนทั้งวันเลย ถ้าเราได้ไปโรงเรียนนะคะ ทุกวิชาเราก็เรียนอยู่ในห้องนะคะ ส่วนมากเลยนะคะ เพราะฉะนั้นเราอย่าทำให้มันสกปรก นะคะ ต่อมาข้อที่ 9 เราพูดกับคุณครูด้วยความเคารพ นะคะ การพูดเพราะมีหางเสียงมีมารยาทกับคุณครูนะคะ เราต้องเคารพคุณครูทุกๆคนนะคะที่เข้ามาสอนเรานะคะ ไม่ใช่แค่ครูหรือครูยาหรือใครนะคะ ทุกครูเลยนะคะ เราต้องเคารพนะคะ ต่อมาข้อที่ 10 ข้อที่ 10 เราดูแลรักษาหนังสือ และห้องเรียนอยู่เสมอ นะคะ เราจะดูแลรักษาหนังสือของเรานะคะ ไม่ให้มันขาด ไม่ให้มันยับจนเกินไปนะคะ แล้วก็ห้องเรียนของเราเราก็จะดูแลเหมือนกันนะคะ เห็นขยะเห็นอะไรเราก็จะช่วยกันเก็บนะคะ ทั้งหมดนี้นะลูกก็คือสิ่งที่หนูต้องทำให้ได้ในห้องเรียนของเรานะคะ แล้วห้องเรียนของเราเนี่ยก็จะสะอาดน่าเรียนนะคะ เราต้องร่วมมือกันทั้งห้องเลย คนละนิดคนละหน่อยห้องเรียนของเราเนี่ยจะกลายเป็นห้องเรียนที่น่าอยู่น่าเรียนมากๆนะคะ ต่อมานะคะ คุณครูมีเรื่องเล่านะคะ เรื่องเล่านี้อยู่ที่หน้า 118 ในหนังสือของเรา นะคะ ฟังคุณครูไปก็ได้นะคะเรื่องเล่านี้เป็นเรื่องของเด็กนักเรียนนะคะ คนหนึ่งนะคะ เรามาฟังกันดีกว่า ชื่อเรื่องว่าสิ่งที่ไม่ควรทำในห้องเรียน นะคะ ฮูไซฟ้า ฮูไซฟ้าเนี่ยเป็นชื่อคน นะคะ มีเด็กผู้ชายคนหนึ่งชื่อฮูไซฟ้านะคะ ได้ไปโรงเรียนครั้งแรกนะคะ เมื่อเขาอายุ 6 ขวบ นะคะ คุณแม่ของฮูไซฟ้าเนี่ยได้พร่ำสอนอยู่เสมอเลยว่าถ้าไปโรงเรียนเนี่ยจะต้องให้เกียรติผู้อื่น จะต้องมีมารยาทที่ดีในโรงเรียนนะคะ คุณแม่ก็สอนทุกอย่างเลยนะคะ แล้วที่นั่งที่โรงเรียนของฮูไซฟ้าเนี่ย ได้นั่งใกล้กับเด็กคนหนึ่งนะคะ เด็กคนนี้ชื่อว่าฮูไซ นะคะ ฮูไซเป็นเด็กอีกคนหนึ่งนะคะ ที่นั่งอยู่ข้างๆฮูไซฟ้า ฮูไซเนี่ยเป็นเด็กที่ไม่เรียบร้อย นะคะ แล้วก็มาโรงเรียนสายทุกวันเลยเป็นประจำเลยนะคะ เขาไม่ดูแลหนังสือของตน ฮูไซเนี่ยนะคะ ไม่ดูแลหนังสือตัวเองเลย และยิ่งไปกว่านั้นเนี่ย เขาไม่รู้จักหน้าที่ของตนเองเลย นะคะ ว่าเขาจะต้องทำสิ่งใดบ้าง เวลานี้ควรทำอะไร เวลาไหนควรทำอะไร ฮูไซ ไม่รู้เลย เขาไม่ทำเลย นะคะ และฮูไซเนี่ยมักจะเล่น ในเวลาเรียน นะคะ ขณะที่ครูกำลังสอน ขณะที่ครูกำลังอธิบายเนี่ย ฮูไซเนี่ยจะเล่นนะคะ ตลอดเลยนะคะ ทำให้เขาไม่เข้าใจในบทเรียน นะคะ ฮูไซเนี่ย นะลูก เป็นเด็กที่ เล่นตลอดเลยตอนครูสอนนะคะ ต่อมาลูก ต่อมานะคะ วันหนึ่ง คุณครูเนี่ยให้นักเรียนในชั้นเรียน นะคะทำกิจกรรมบางอย่าง แต่ฮูไซเนี่ยกลับแกล้งนักเรียนคนอื่นๆนะคะ ที่กำลังจดจ่อกับการทำงานของตนที่คุณครูสั่งให้ทำเนี่ยนะคะ ฮูไซก็กลับไปแกล้งเพื่อนคนอื่นนะคะ จึงทำให้เกิดเสียงดัง ไปแกล้งเพื่อน แกล้งคนนู้นคนนี้นะคะทำให้เสียงดังเลย คุณครูเห็นเนี่ย คุณครูก็โมโห นะคะ และตักเตือนตำหนิฮูไซ นะคะ เขาตะโกนเถียงกับคุณครู ฮูไซเนี่ยไม่เชื่อฟังครู เถียงคุณครูกลับคุณครูมาเตือนว่าอย่าแกล้งเพื่อนอย่าเสียงดัง ฮูไซ เถียงคุณครูกลับนะคะว่าคนอื่นต่างหากล่ะที่ทำเสียงดัง นะคะไปเถียงคุณครูว่าเขาไม่ได้ทำคนอื่นทำนะคะฮุไซเนี่ยกลับมาที่นั่งของเขาแล้วก็เริ่มทำงานพร้อมกับแอบกินขนมไปด้วย นะคะแต่เมื่อขนมในมือเนี่ย เริ่มละลายนะคะเขากินขนมไปแล้วมันละลายทำให้หกเลอะเทอะ นะคะจนเกิดรอยน่าเกลียดบนหนังสือ นะคะคุณครูเนี่ยโกรธมากนะคะแล้วก็ให้ฮุไซเนี่ยออกจากห้องเรียน คุณครูของฮุไซโกรธที่เขาทำให้หนังสือของตัวเองเลอะไปด้วยขนม นะคะและเขาก็ถูกให้ออกจากห้องเรียนเพราะทำสิ่งที่ไม่ควรทำในห้องเรียน นะคะทั้งไม่ตั้งใจเรียน ทั้งทำขนมหกแอบกินขนมทุกอย่างเลยนะคะ การไม่เชื่อฟังคุณครูเช่นนี้มักนำไปสู่ปัญหา เห็นไหมคะฮูไซเนี่ยไม่เชื่อฟังคุณครูเลยไม่ตั้งใจเรียนแอบกินขนมทำทุกอย่างเลยที่ไม่ดีนะคะทำให้เขาเนี่ย เกิดผลเสียกับตัวเขาเองเห็นไหมคะว่าคุณครูให้เขาออกไปจากนอกห้องเรียนเขาไม่เข้าใจในบทเรียนเขาเรียนหนังสือไม่ได้นะคะทำให้ เป็นการรบกวนเพื่อนคนอื่นอีกนะคะ หนูฮุไซเนี่ย นะคะเป็นนักเรียนที่ น่าเอาแบบอย่างไหมคะ เออ ฮูไซนะคะไม่น่าเอาแบบอย่างนะคะครูเชื่อว่านักเรียนป.1 นะคะทั้งสองห้องเนี่ยจะไม่มีใครทำตัวแบบฮูไซนะคะเพราะว่าผลเสียเนี่ยมันเกิดกับเราแน่นอนนะคะแล้วก็นอกจากครูไม่พอใจแล้วมะป่าก็จะเสียใจ นักเรียนที่ทำให้พ่อแม่มะป่าโต๊ะกีเสียใจเนี่ย อัลลอฮ์ไม่รักแน่นอนนะคะเพราะฉะนั้นเราจะไม่ทำตัวแบบฮูไซนะคะครูเชื่อว่านักเรียนป.1 ทำได้แน่นอนนะคะ ต่อมานะคะวันนี้งานนะคะเป็นงานง่ายๆนะลูกจากที่หนูฟังเรื่องราวแล้วก็บทเรียนถึงสิ่งที่ควรทำในห้องเรียนมานะคะคุณครูขอให้หนูเนี่ยไปพูดไปเล่าให้ผู้ปกครองฟังไปเล่าให้มะป่าฟังนะคะ ถึงสิ่งที่ควรทำในห้องเรียนนะคะอะไรก็ได้ลูกที่หนูจำได้เมื่อสักครู่นี้หรือถ้าจำไม่ได้หนูสามารถกดย้อนกลับไปดูได้นะคะว่าสิ่งที่นักเรียนควรทำในห้องเรียนเนี่ยครูขอสัก2ข้อนะคะขอ2ข้อเองหรือใครทำได้จำได้มากกว่านั้นนะคะหนูไปพูดไปตอบให้มะป่าฟังนะคะแล้วต่อมาคุณครูขอรบกวนผู้ปกครองนะคะพิมพ์ ตอบในสิ่งที่นักเรียนเนี่ยไปเล่าให้ฟังนะคะขออย่างน้อยคนละ2ข้อใครได้มากกว่านั้นเยี่ยมมากๆนะคะผู้ปกครองพิมพ์คำตอบของหนูที่ตอบมาด้านล่างพร้อมชื่อ นะคะ ชื่อเด็กชายเด็กหญิงชั้นเลขที่แล้วก็สิ่งที่ควรทำในห้องเรียนที่หนูตอบให้มะป่าฟังนะคะ พิมพ์มาใต้เมนนี้ได้เลยนะคะ ถือเป็นการเช็คงานใต้เมนนี้ได้เลยนะคะ ไม่ต้องส่งไลน์ส่วนตัวคุณครูนะคะ งานวันนี้ง่ายมากๆเลยนะคะ ไม่ต้องเขียนนะคะ ขอแค่ให้ไปเล่าให้มะป่าฟังนะคะ ครูจะรอตรวจนะคะ ใต้โพสต์ใต้เมนนี้เลยนะคะ ค่ะ ครูขอจบการเรียนวิชาอิสลามศึกษาในเรื่องห้องเรียนของเรานะคะ ครูเชื่อว่าหนูจะจำและนำไปปฏิบัตินะคะ อินชาอัลลอฮ์นะคะ ค่ะ อัสสลามุอะลัยกุม วะเราะห์มะตุลลอฮ์ วะบะเราะกาตุฮ์